โอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับ PING Apex นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนรับฟุบุกิ SSR ครับผม ตอนแรกผมจะไม่ทำคลิปนี้ออกมาแล้ว เพราะว่าคิดว่าทุกคนอาจจะรู้แล้ว แต่มีคนรู้จักของผมเขายังไม่รู้สูตรนี้ แล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วย ผมก็จะทำให้ดูนะครับว่ามันทำยังไง ขั้นแรกให้ทุกคนต้องมีเลเวล 6 นะครับผม เราจะมาเข้าสู่หน้านี้ โอเค แล้วตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ 700 นะครับผม ก็เป็น ID ใหม่เลย ก็ให้ทุกคนเล่นถึงเวล 6 เสร็จปุ๊บ ให้เราไปที่ Google ครับผม โอเคนะครับ พอเข้าสู่หน้า Google นะครับ เราก็จะพิมพ์ไปว่า One Punch Man the Strongest นะครับ โอเค แล้วให้เรากด search ไปเลยครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาครับผม ทุกคนจะเห็นตรงนี้ครับ One Punch Man fingerfun.com นะครับผม ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยครับ เราก็จะมาเข้าสู่หน้านี้นะครับ ให้เรากดรูปคนที่เป็นบุคคลด้านบนครับ ตรงที่มีเครื่องหมายนาฬิกา แล้วก็ถัดจากตรงนี้เป็นเครื่องหมายบุคคล ให้เรากดเข้าไปครับ ใครที่ล็อกอินแบบว่าเป็นเฟซให้เราใส่ Account กับ password ไปเลยครับ แต่ของผม ID นี้ผมล็อกอินไป Google ก็จะกดเข้าไปใน Google นะ ให้เรากดล็อกอินไปเลยครับ เราก็จะเข้าสู่หน้านี้ เสร็จปุ๊บ ให้เราเลือกเซิร์ฟครับผม เซิร์ฟเวอร์ของผมก็จะอยู่ที่ 700 นะครับ ก็ให้เราเลือกที่เซิร์ฟ 700 ครับ โอเค แล้วมันก็จะขึ้นชื่อ character กด character ตรงนี้ครับ ก็กดไปเลย ให้เรากด confirm binding ครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะขึ้นแบบนี้ แต่ว่าอันนี้คือเหมือนผมเคยทำไปแล้วใน ID อื่น มันก็เลยน่าจะไม่ได้นะครับ ก็มันจะขึ้นประมาณนี้ให้เรากดเคลมไปได้เลย แล้วเราก็จะได้ของตามนี้เลยครับ ก็สำหรับใครที่ทำได้นะครับ ของทุกอย่างที่เรากดเคลมแล้วก็สามารถเข้ามาดูในจดหมายได้เลย มันจะส่งเข้ามาผ่านจดหมายนะครับผม แล้วก็วันนี้ผมมีโค้ดมาแจกด้วยนะครับ มันจะอยู่หน้าไอ้ตรงเว็บในนั้นเลย ก็สามารถใช้ได้ทุกคนนะครับ แต่ย้ำว่าต้องเป็นเซิร์ฟใหม่ๆนะครับผม ถึงจะใช้ได้ นี่ครับผม ทุกคนพิมพ์ตามผมได้เลยครับ ตรงนี้ครับ แล้วให้เรากดยืนยัน เราจะได้ของประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย